วันนี้เราจะมากินไดนาไมต์นะคะ เป็น with popping candy นะคะ มันก็ถ้ากินเข้าไปมันก็จะระเบิดในปากนะคะ แต่เราจะไม่กัดทั้งคำเลยนะคะ เป็ดเคยลองที่โรงเรียนแล้วมันจะเป็นป๊อปไปให้มันเม็ดเล็กๆก็เป็ดเคยกินแล้วมันจะปุ๊บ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 มันพุ แต่จะไม่กินทั้งคำ
เอ้า
มันจะอันตรายมากเลยนะคะ ถ้ากินทั้งคำ
กินทั้งคำอันตรายเหรอลูก
ไม่ได้ มันจะพุ่งเลย มันจะเหมือน
จริงเหรอ
จะมีพุอยู่ในหัว
เฮ้ย มีพลุในหัว โอเค โอเค
เราไม่รู้
แกะออกมายังครับ
ผม แกะออกมาแล้วครับ แต่ผมเห็นว่ามันเป็น พอดมกลิ่นดูแล้วมันเหมือนเป็นช็อกโกแลตไม่เหมือนเป็นเกล็ดเกล็ดนะคะ เราจะมาลองแกะดูนะ มาจากข้างในจะเป็นยังไงช็อกโกแลตหรือว่าอะไรกัน อุ้ยช็อกโกแลตค่ะทุกคน
หืม
ช็อกโกแลต
เฮ้ย
ช็อกโกแลตทุกคน เราจะลองกัดคำหนึ่งก่อนนะมันจะอันตรายหรือเปล่า
อันตรายไหมลูก ไหนอะตรงไหนมันเป็นป๊อปแป๊ะอะมันแบบป๊อปแป๊ะที่หนูบอก
เดี๋ยวนะครับ
รีวิวสิครับ หนึ่งป๊อปแป๊ะไหม ไม่เหรอ เฮ้ย
ช็อกโกแลต
เป็นช็อกโกแลตแล้วมีเกล็ดอะไรไหมลูก
กินได้ทั้งคำเลย
เดี๋ยวให้แม่ซูมหน่อย เฮ้ยมันเหมือน เอ้ยเดี๋ยวสิลูกให้แม่ซูมก่อน มันเหมือนมีเกล็ดอะไรปะ
ใช่นะ
อันทำดีๆมองให้
มันกินคำหนึ่งเลยนะมะ ไม่เหมือนเป็นปอแปะหรอคุณ
ไม่เห็นป๊อปแป๊ะเหรอลูกไหนแม่มาดูสิ
มันเป็นช็อกโกแลตทุกคน
มันไดนาไมต์นะ
แค่ว่านานเกินไปนะ
ไม่เกี่ยวหรอกลูก อ่ะรสชาติเป็นยังไงมั่ง
อร่อยครับ
เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมครับ แล้ว มันระเบิดในปากเหมือนโฆษณาไหมครับ
มันไม่มีโฆษณาครับคุณเป็นคนซื้อมาเองไม่ใช่หรอครับ
แล้วมันมีป๊อปแป๊ะในปากไหมล่ะ
ไม่มีครับ
แล้วมัน
แต่มันเขียนอยู่ครับ มันไม่รู้แปลกๆนะ
เออ ในนี้เป็นรูปป๊อปแป๊ะ แต่กินแล้วรู้สึกไหมลูก
ไม่รู้สึกอะไรไหม ไม่รู้สึกเลย
แล้วมันมีอะไรกรอบๆให้เคี้ยวไหมล่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเกล็ดอะไรเลยเหรอ จริงดิ คุณแม่ขอซูมหน่อย
แม่ลองกินดูดิ ลองกินดูดิ ลองกินดูดิ
เดี๋ยวคุณแม่ แม่ปูจะลองชิมนะคะ
อืมมาก ปอแปะเลยอะค่ะ
เหมือนช็อกโกแลต ตรงส่วนที่เขาบอกว่ามันจะเป็นเกล็ดอ่ะ ก็เคี้ยวไปก็ไม่มีอะไรเนาะ What happened ตรงตามไหมเนี่ย
เดี๋ยว ไม่ต้องกลัวนะครับซื้อมากินได้นะเขาเป็นช็อกโกแลต
มันก็คือช็อกโกแลตแล้วก็มีเกล็ดเล็กๆนิดๆไม่ได้ปอแปะใช่ไหมไม่ได้ไดนาไมท์ใช่ไหมโหโฆษณาไดนาไมท์เลยนะ <laughs> มีไดนาไมท์ในปากเลย
นะมากินอีกลูกกันนะครับเผื่อมันจะป๊อปแปะ
อีกลูกเผื่อมันปอแปะ เขาหรือเขาหลอกเราเปล่าเหมือนแบบว่า ให้ตายใจ อันนี้ไม่ปอแปะพออีกอันหนึ่งเป็นไดนาไมต์ปากฉีก
เอาเฮ้ยมันชิ้นนี้มันแตกครับทุกคน <laughs> อะไรไปอีก
ปากฉีกไหมครับ
มาครับ
ชิลไหมครับ
ลง
ชิลไหมครับปากฉีกยังครับ
อย่างนะ
แปลว่าเด็ก
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอลูก อันนี้ถือว่าตรงปกไหม <laughs> ตรงปกไหมนี่อ่ะป่า
ปากเป็นเป๊ะแบ๊ะ
หรือต้องอ้าปากมันถึงจะป๊อแปะอ้าปากสิ <laughs> เชื่อไหม เขาบอกนี่ไงในโฆษณาเขาบอกว่าอ้าปากแล้วมันจะเปาะแปะข้างในอ้าวอ้าปาก
เดี๋ยวขอลองก่อนนะคะ
เคี้ยว แล้วอ้าปาก ปอแปะไหม อ้าวนี่เขาบอกอ้าปากปอแปะ
เขาจุดไฟเปล่า
เฮ้ยมาจุดไฟได้ไงล่ะ โอเคนะครับ ถือว่า พี่เอเปกพิสูจน์แล้วไม่ระเบิดปากไม่ระเบิดใช่ไหมครับพูดสิ
ครับปากไม่ระเบิด
สรุปคลิปนี้ยังไงลูก
มันก็ไม่ระเบิด
มันก็ไม่ระเบิดจบข่าวไหม
ค่ะ
<laughs> บ๊ายบายครับ
ว่า
บ๊ายบายดีๆยก
นั่น